ฮึบ เป็นไงท่านอ้าว มีแหวกด้วยอ่ะ เอา มีเสียงมีเสียง มีเสียงมีเสียง โอ้หาง โอ้ไซส์ก็ กำลังงามครับผม รองเท้าบูทไปใส่
หนัก จะเดินยังล้าแล้ว
7:40 นาที ปึ๊บ ยินดีกับท่านนะครับผม แต้มที่4ของท่าน เช้าวันนี้ ตามกันดีครับพี่น้อง เผื่อได้ลุ้น ปึ๊บนั่น น่าจะใช่ของท่านน่ะหัวแดงๆอ่ะ ยิบ ปึ๊บ ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ปึ๊บ ยิบ ซูมฟึบ
มีตัวเดียวสองน้อง ไม่มีสองตัว
เหลืออีกป่ะ
เหลือ
เหลือตามกันอีกครับผม หมายอยู่ไกลไหมท่าน หมายอยู่ไกลไหม
อะไร
กระดาษอยู่ไกลไหมเนี่ย
ไกลหุ่น
โอเค ตัดก่อนครับพี่น้อง ปึ๊บตามกันอีก นู่นพุ่นของเขา น่าจะเป็นนั่นนะฮะ เคียงนาน้อย